กรุงเทพต้องมาซื้อเครื่องถึงที่นี่เลยนะปลวกแดง
Maryong เซ็นเตอร์ภูมิใจเสนอ เครื่องตัดหญ้ารุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง รุ่นประหยัดสำหรับงานหนัก เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจังหวะสตาร์ทติด
ลองเลยลองเลย
ของเลยก่อนจะจับ
ง่าย ใช้ตัดหญ้า เล็มหญ้า น้ำหนักเบา ระบายความร้อนด้วยอากาศ
เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นด้วยฮะ
ความจุกระบอกสูบ
อะไรมันที่ต่างกัน
ถึงสี่สิบเอ็ด ซีซี เครื่องยนต์สูงสุดถึงสองแรง
เบนซินขนาดนี้ แล้วก็เติมพูวีเข้าไปนะ
ความเร็วรอบในการตัดเจ็ดพัน รอบต่อนาที ความถี่ของเฟือง เก้า ฟัน
ก่อนสตาร์ทเครื่อง
ความจุน้ำมัน หนึ่ง ลิตร
กดขึ้นก่อนดึงโช้คขึ้นมา
เป็น ระบบสตาร์ทด้วยมือ มีลานม้วนกลับในตัว
ดึงเครื่อง
ยี่ห้อไหนไม่สำคัญ
กดพื้นลง
มาร์ยองเซ็นเตอร์เรารับประกัน
สตาร์ท
คุณมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กดโช้คลง
ในราคาเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ซื้อเงินสดโอนทันที มีส่วนลด เครื่องตัดหญ้า สี่หนึ่งหนึ่ง รุ่นประหยัดสำหรับงานหนัก มีจำหน่ายที่มาร์ยองเซ็นเตอร์ สนใจติดต่อที่ร้านได้เลย